นี่เราก็หากันมาทั้งคืนแล้วว่า เจอผู้หญิงที่ชื่อก้อย แต่ไม่เห็นมีรอยสักที่หน้าอกเลย
สิ่งจึงใดเราก็ต้องหามันให้เจอ บอกวี
เออ
ไปหาหมองไหนต่อ
คุณนาย อพาร์ตเมนต์หินถนนใหญ่นี่ ก็เบิกมาเบิดแล้ว ทีนี้ก็ต้องวนหาในซอย
แม่ ฉันว่าโทรหาลูกดีกว่า
โอ้ยนั่งจะเอาเรื่อง มึงยังโง่หลาย คันท่อไปเพราะมันก็โห่ตัววัดสิ บ่ได้ดอกงานเนี่ยต้องจับให้ได้ค่าหนังค่าเขา